สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้มาสายหน่อยนะครับไม่ใช่ข่าวเช้าแล้วนะครับผิดวิสัยหน่อย เมื่อวานสืบเนื่องจากไป ขอนแก่นนะครับ จากศรีสะเกษไปขอนแก่นตั้งแต่ตี 5แล้วก็กว่าลูกจะสอบเสร็จทำอะไรเสร็จนะครับนั่งกินข้าวอะไรเสร็จก็ประมาณ 2 ทุ่มนะครับออกจากขอนแก่นกลับมาถึงศรีสะเกษก็ เกือบตี 1กว่าจะทำอะไรเสร็จแล้วได้เข้านอนนะครับ ก็เลยตื่นเช้าไม่ไหวจริงๆนะครับตื่นมาตี 4:30แล้วก็ยังเพลียอยู่นะครับ ร่างกายคงจะอายุเยอะแล้วนะครับขับรถต่อเนื่องนานๆก็เหนื่อยก็เลยนอนต่อไปเลยนะครับตื่นมาอีกที2 โมงครับ 8 นาฬิกากว่าเพราะว่าที่วัด มี รถแห่ เขามาแก้บนนะครับเขามาบนไว้ละปรากฏว่าเขาเจ้าสำเร็จนะครับเขาเจ้าก็เลยมาแก้บนนะครับ ก็แต่เช้าเลยนะครับเสียงนี่ดังกระหึ่มเลย โอ้โหอยู่ไม่ไหวว่าจะหาที่อัดคลิปซะหน่อยนะครับมานั่งเช็คข่าวแล้วว่าจะอัดคลิปซะหน่อยปรากฏว่า ตรงนั้นอยู่ไม่ได้ครับเสียงดังมากหลังคานี่ดังกระเพื่อมเลยกระเพื่อมกระเพื่อม เลยตัดสินใจอ่ะ ออกมาอัดคลิปที่สวนดีกว่าครับตอนนี้ มาอยู่ที่สวนนะครับอยู่ตรงติดป่า ใครเห็นไลฟ์สดมันจะมีช่วงที่ผมชี้ขึ้นมาว่าเนี่ย เป็นป่านะครับ ข้ามไปแล้วเป็นแม่น้ำมูลแหละสวนก็อยู่ตรง ใกล้ๆป่าเนี่ยนะครับผมเลยมานั่งอัดคลิปตรงนี้นะครับผม ก็ว่าไปนะครับ ก็พยายามจะทำให้เป็นรูทีนนะครับกิจวัตรประจำวันนะครับตื่นเช้ามาก็อัดคลิปไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ทำก็มีความสุขดีนะครับขอบคุณใครก็ตามนะครับที่เข้ามาดูนะครับ จะมากจะน้อยก็ไม่เป็นไรนะครับผมอัดของผมไปเรื่อยๆนะครับ ก็สนุกดีนะครับพูดถึงทำไปเรื่อยๆก็ดีนะครับเช่นวันหยุดแบบนี้ มานั่งพูดคุยไปอะไรต่างๆมุมมองต่างๆไปนะครับ อาจจะ ไม่ครอบคลุมบ้างหรือครอบคลุมบ้างก็ขออภัยนะครับ ก็ขอบคุณคนที่ เข้ามาติดตามนะครับแล้วก็เข้ามารับชมนะครับ บางคลิปนี่มีคนดูแค่ ไม่ถึง10นะครับมาเราก็ไม่เป็นไรนะครับ พูดมากไปแล้ว <laughs> มาเริ่มที่เนื้อข่าวกันดีกว่าครับมาที่ผมสรุปข่าวได้นะครับก็คือ เมื่อวานนะครับเมื่อคืนเนี่ยมีการแข่งขันฟุตบอลทีมชาตินะครับนักเตะลิเวอร์พูลเราก็ไปเล่นทีมชาติหลายคนนะครับ อย่างเวอร์จิลฟานไดค์กักโปนะครับกราฟเฟนแบกแล้วก็ฟิมปงก็ไปเล่นให้กับทีมชาติฮอลแลนด์นะครับ ปรากฏว่าฮอลแลนด์นะครับเปิดบ้าน เอาชนะฟินแลนด์ไปนะครับคว้า3แต้มได้นะครับ4-0นะครับโดยเวอร์จิลฟานไดค์นะครับ ทำ1ประตูนะครับแล้วก็กักโปยิงประตูปิดท้ายนะครับช่วยให้ฮอลแลนด์นะครับหรือเนเธอร์แลนด์นะครับชนะฟินแลนด์ไป4-0นะครับผม ก็เก็บ3แต้มอีกนะครับตอนนี้ก็นำไปจ่าฝูงในโซนยุโรปของ ฮอลแลนด์นะครับหรือเนเธอร์แลนด์นะครับ กราเฟนแบกและก็ กราเฟนแบกนี่เล่นครึ่งหนึ่งนะครับ เล่นครึ่งแรกแล้วก็ครึ่งหลังโดนเปลี่ยนตัวออกนะครับพักหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ เป็นไรเดอร์นะครับของแมนซิตี้ลงไปแทนนะครับส่วนกักโปและก็เวอร์จิลฟันไดนี่เล่นเต็มเก็บ 90 นาทีเลยนะครับ ก็เสร็จสิ้นภารกิจไม่มีอาการบาดเจ็บนะครับฟิมป้งนะครับเป็นสำรองนะครับไม่ได้ลงเล่นนะครับในเมื่อคืนครับผมอันนี้คือทีมชาติเนเธอร์แลนด์หรือฮอลแลนด์นะครับผม ส่วนล็อบโบนะครับลงเล่นให้กับสกอตแลนด์นะครับล็อบโบก็ลงไปจ่าย1ประตูนะครับ1แอสซิสต์นะครับช่วยให้สกอตแลนด์นะครับ ชนะเบลารุสไป2-1นะครับเก็บ3แต้มนะครับ คว้า10คะแนนนะครับเท่ากับเดนมาร์กนะครับ ความน่าสนใจของ2ทีมนี้นะครับก็คือสกอตแลนด์นะครับ ตอนนี้นำเป็นจ่าฝูงร่วมกับเดนมาร์กนะครับ สกอตแลนด์นำเป็นจ่าฝูงร่วมกับเดนมาร์กนะครับมี10คะแนนเหมือนกันแล้วทั้งสองทีมเนี่ยนะครับในเดือนหน้านะครับเดือนพฤศจิกายนมีโปรแกรมที่ต้องตัดกันเองครับน่าจะเป็นการชิงว่าใครจะได้เข้ารอบสุดท้ายฟุตบอลโลกในฐานะแชมป์กลุ่มนะครับไม่ต้องไปเพย์ออฟนะครับระหว่างสกอตแลนด์นะครับกับเดนมาร์กนะครับนะ ดูว่าสกอตแลนด์จะทำได้ไหมนะครับก็เอาใจช่วยล็อบโบนะครับในการเจอกับ เดนมาร์กนะครับเดนมาร์กเนี่ยฮอยลุนเนี่ยตั้งแต่ออกจากแมนยูนี่ยิงทั้งในสโมสรและทีมชาติต่อเนื่องนะครับผม ส่วน เนเธอร์แลนด์นะครับของเวอร์จิลฟานไดนะครับก็ ตอนนี้มีแต้มนำโปแลนด์อยู่3คะแนนนะครับและทั้งคู่นะครับก็มีโปรแกรมที่จะต้องเจอกันเองนะครับ มีโปรแกรมที่จะต้องเจอกันเองในนัดหน้านะครับเป็น โปแลนด์เปิดบ้านรับการมาเยือนของเนเธอร์แลนด์นะครับหากฮอลแลนด์หรือเนเธอร์แลนด์ของเวอร์จิลฟานไดนะครับแล้วก็กัปโปเนี่ยไม่แพ้นะครับในการไปเยือนโปแลนด์ก็จะได้แชมป์กลุ่มแน่นอน 100% นะครับก็รอดูนะครับพักเบรกทีมชาติ รอบหน้านะครับของเนเธอร์แลนด์ครับ หรือฮอลแลนด์นะครับกับสกอตแลนด์นะครับ ผลฟุตบอลเมื่อคืนนะครับผมก็จะมีสกอตแลนด์ชนะเบลารุสไป 2-1 นะครับ เนเธอร์แลนด์นะครับชนะฟินแลนด์ไป4-0นะครับคู่ที่น่าสนใจนะครับ เดนมาร์กนะครับชนะกรีกไป3-1นะครับลิทัวเนียนะครับพ่ายให้กับโปแลนด์ไป 0-2 โรมาเนียนะครับเฉือนชนะ ออสเตรียไป1-0นะครับโครเอเชีย ชนะ ยิบรอลตาร์ไป3-0นะครับส่วน ฟุตบอลโลกที่อียิปต์นะครับโมซาลาห์นะครับกับอียิปต์ก็เข้ารอบฟุตบอลโลกไปแล้วนะครับ เหมือนเมื่อคืนเนี่ยโมซาลาห์ได้พักนะครับไม่มีรายชื่อเป็น ลงไปเล่นนะครับกับทีมชาติอียิปต์นะครับ มูฟาโมฮัมหมัดไม่มีซาร่านะครับตัวสำรองก็ไม่มีนะครับไม่มีรายชื่อเป็นตัวสำรองด้วยนะครับก็ถือว่าดีไปนะครับให้ซาร่าได้พักบ้างนะครับจะได้กลับมาเล่นแดงเดือดนะครับเต็มๆ เพราะว่าอียิปต์เข้ารอบไปแล้วครับ ตอนนี้นะครับ ฟุตบอลโลกเนี่ย มีทีมที่เข้ารอบไปแล้วนะครับทั้งหมด21ทีมนะครับ ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับ รอบแรกรอบคัดเลือกนี่มีทีมที่เข้ารอบฟุตบอลโลกไปแล้วทั้งหมด21ทีมนะครับ เป็น หลายๆทีมนะครับ สักครู่นะครับเช็คข้อมูลก่อนมีทีมไหมมา เป็นเจ้าภาพก็คือ สรุปฟุตบอลโลกเนี่ยนะครับก็จะมีแคนาดาเม็กซิโกอเมริกานะครับอันนี้คือเจ้าภาพ3ชาตินะครับที่เข้ารอบแน่นอนแล้วนะครับส่วนจากเอเชียเราครับรอบแรกนะครับที่คัดฟุตบอลโลกไม่ใช่รอบแรกสิฟุตบอลโลกที่เป็นตัวแทนของเอเชียแล้ว ก็จะมีนะครับรอบแบ่งกลุ่มก็คือญี่ปุ่นอิหร่านเกาหลีใต้ออสเตรเลียอุซเบกิสถานนะครับ จอร์แดนนะครับแล้วก็โอเชียเนียก็จะเป็นนิวซีแลนด์นะครับของเอเชียเรานี่ยังอยู่ในรอบ4ใช่ไหมครับที่เป็นคัดแบบ รอบเหมือนรอบเพย์ออฟนะครับแต่เป็นระบบลีกนะครับอินโดนีเซียนี่ก็ตกรอบแน่นอน 100% แล้วนะครับอาเซียนเราไม่มีใครได้ไปบอลโลกแล้วนะครับมา ส่วนอเมริกาใต้ที่จบไปแล้วนะครับก็มีอาร์เจนบราซิลนะครับอุรุกวัยโคลัมเบียเอกวาดอร์นะครับปารากวัยนะครับที่เข้ารอบไปแล้วนะครับ แอฟริกานะครับ5ทีมที่เข้ารอบไปแล้วนะครับก็จะมีโมร็อกโกตุนิเซียอียิปต์นะครับแอลจีเรีย และก็เป็นกาน่านะครับ ที่เข้าไปนะครับในของแอฟริกา ก็จะเป็น21ชาตินะครับช่วงนี้ก็จะรอยุโรปนะครับยุโรปนี่เอาที่1ของสายนะครับเข้าไปนะครับมาอัปเดตของยุโรปกันบ้างครับ ยุโรปนะครับสายต่างๆนะครับ ก็จะมี กลุ่มของเยอรมันนะครับกลุ่ม A นี่เยอรมันยังนำอยู่นะครับมีแต้ม6แต้มเท่ากันกับ ไอร์แลนด์นอร์ทไอร์แลนด์นะครับไอร์แลนด์ของ แบสลีย์นะครับแล้วก็สโลวาเกียนะครับยังต้องเจอกันเองนะครับ3ทีมนี่ยังต้อง ตัดแต้มแล้วก็ขับเคี่ยวกันต่อไปนะครับ ส่วนกลุ่ม B นะครับสวิตเซอร์แลนด์นี่มี9คะแนนนะครับจาก3นัดสวีเดนนี่น่าเป็นห่วงนะครับของอีซักนี่มีแค่คะแนนเดียวนะครับผม กลุ่ม C นะครับเดนมาร์กกับสกอตแลนด์ของโลโบนี่มี10คะแนนเท่ากันนะครับและทั้งคู่ต้องไปตัดกันเองในเดือนพฤศจิกายนนะครับน่าจะได้บทสรุปตรงนั้นนะครับผม กลุ่ม D ครับฝรั่งเศสมี9คะแนนนะครับแล้วก็จะลงแข่งอีกนะครับอีบูเนี่ยถอนตัวกลับมาที่ลิเวอร์พูลแล้วนะครับก็เหลือแต่อีกิติเก้นะครับถ้าคว้า3แต้มอีกได้นี่ก็น่าจะแบเบอร์ครับ ส่วนกรุ๊ป E นะครับสเปนนำ9คะแนนนะครับตุรกีจอร์เจียของมาดารัชรีนะครับก็ยังอยู่นะครับมาดารัชรีกับ จอร์เจียนี่ก็ยังมีโอกาสนะครับที่จะลุ้นเข้าไปอันดับ2เพื่อไปเพย์ออฟนะครับ ผมคิดว่าอันดับ1คงสู้สเปนยากนะครับ ส่วนกรุ๊ป F นะครับโปรตุเกสนะครับมี9คะแนนแล้วก็ฮังการีของโซโบมี4คะแนนครับก็คงต้องขับเคี่ยวเพื่อลุ้นเพย์ออฟนะครับนัดหน้าฮังการีไปเยือนโปรตุเกสนี่ก็ ผมคิดว่านัดสายนี้นะครับโปรตุเกสน่า จะผ่านเข้าเป็นอันดับ1ได้นะครับส่วน อันดับ2ที่ไปเพย์ออฟเนี่ยก็คงต้องขับเคี่ยวกันต่อไปนะครับ กรุ๊ป G นะครับเนี่ยอย่างที่เล่ามานะครับเนเธอร์แลนด์หรือฮอลแลนด์เนี่ยมี16คะแนนนะครับนัดหน้านี่ไปเยือนโปแลนด์นะครับหากไม่แพ้นี่ก็น่าจะเข้ารอบได้นะครับผม ถ้าไม่แพ้นะครับ ไปเอาผลเสมอที่โปแลนด์ได้เป็นอย่างน้อยเนี่ยก็น่าจะเข้ารอบ 100% นะครับผม ก็รอดูกันครับเพราะว่ากลุ่มนี้นะครับ โปแลนด์เนี่ยถ้าชนะเนเธอร์แลนด์หรือฮอลแลนด์ได้เนี่ยก็ต้องไปลุ้นกันนัดสุดท้ายอีกครับแต่ประตูได้เสียเนี่ยเหมือน เนเธอร์แลนด์จะเยอะมากครับโอ้โหบวก19เลยนะครับโปแลนด์บวกแค่6นะครับ กรุ๊ป H นะครับออสเตรียมีอยู่15แต้มนะครับตามด้วย บอสเนียเฮอร์เซโกวีนานะครับมี13คะแนนอ่ะกลุ่มนี้ก็ยังลุ้นกันสนุกอยู่นะครับผมแต่ว่าออสเตรียน่าจะมีคะแนนที่แบบว่า น่าจะเป็นที่1ได้นะครับส่วนกรุ๊ป I นะครับ อิตาลีนะครับยังตามหลัง นอร์เวย์ห่างครับนอร์เวย์นี่เริ่มหมุนเวียนผู้เล่นแล้วนะครับก็คงแบเบอร์แล้วครับนอร์เวย์ครับ ก็เข้ารอบน่าจะเข้ารอบไปเป็นอันดับหนึ่งนะครับส่วนอิตาลีนี่เป็นลุ้นเพย์ออฟนะครับอันตรายเลยนะครับเพย์ออฟสำหรับอิตาลียุคนี้ ไม่ใช่แบบเหนือกว่าชาติในยุโรปเยอะๆเหมือนสมัยก่อนแล้วนะครับ กรุ๊ป J ครับ มาซิโดเนียนะครับโอ้โหมี12คะแนนเบลเยียมมีแค่11โอ้โหแปลกดีเนาะเบลเยียมนะครับ ทำไมหลุดอย่างนี้นะครับโอ้ยังไม่แพ้ใครแต่ก็ เสมอไปถึง2นะครับ ไม่แน่นะครับเบลเยียมอาจจะไล่แซงได้ในช่วงท้ายนะครับส่วนอังกฤษนะครับในกรุ๊ป K เนี่ยก็คงน่าจะแบเบอร์นะครับรอบคือ ดูแล้วคงไม่มีทีมใดต้านอังกฤษได้นะครับน่าจะเข้ารอบชิวๆไปนะครับ ส่วนกรุ๊ป L นะครับ โครเอเชียนะครับกับเช็ก ก็ลุ้นกันอยู่นะครับแต่โครเอเชียน่าจะลอยนะครับดูแล้วนะครับ อันนี้คือสถานการณ์ของทีมในยุโรปนะครับที่เราดูกันส่วนใหญ่นะครับผมกับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกของยุโรปนะครับของไทยเรายังอยู่ในฟุตบอลโลกไม่ใช่สิฟุตบอลเอเชียนคัพนะครับรอบคัดเลือกนะครับเราก็เจอกับไทเปนะครับเอาใจช่วยเชียร์ทีมไทยของเรานะครับผม อื่นๆนะครับผม มาดูความน่าสนใจครับ เวียสนะครับ ไนเกลมันนะครับกุนซือทีมชาติเยอรมันนะครับกล่าวถึงเวียสนะครับในทีมชาติหลังจากชนะ ลักเซมเบิร์กไป4-0นะครับ ไนเกลมันโดยสรุปผมสรุปประมาณนี้นะครับคงไม่ได้แปลตรงตัวนะครับไม่ได้เก่งขนาดนั้นเนาะ ไนเกลมันบอกว่า แน่นอนละครับเวียสเนี่ยยังไม่มี ประตูยังไม่มีแอสซิสต์นะครับผู้คนก็ยังวิจารณ์นะครับในการเล่นในพรีเมียร์ลีกของเขานะครับ แต่นะครับเขาคือผู้เล่นที่ create หรือสร้างโอกาสมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกนะดังนั้นการที่เขาสร้างโอกาสแล้วเพื่อนร่วมทีมจะทำไม่ได้เนี่ย มันก็คงไม่ใช่ความผิดของเขาทั้งหมดใช่ไหมครับ เพราะว่าเพื่อนทำไม่ได้เองนะครับจะไปโทษเขาก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าสถิติเนี่ยมันก็ไม่ได้บ่งบอกทุกสิ่งทุกอย่างใช่ไหมครับ เวียสเนี่ยจำเป็นต้องปรับตัวกับ ลีกใหม่นะครับโดยเฉพาะพรีเมียร์ลีกนะครับแต่เขาก็ยังทำได้ดีนะครับเขายังเป็นนักสู้นะครับจิตใจเขาเข้มแข็งและเชื่อว่าเดี๋ยวผลงานมันก็จะดีเองครับเขาต้องทำงานให้หนักเพื่อพัฒนาตัวเองขึ้นมานะครับอันนี้คือไนเกลมันพูดถึงเวียสนะครับ ส่วนเจอร์เกนคล็อปนะครับจากเอโคนะครับเจอร์เกนคล็อปก็พูดคล้ายๆกันนะครับเจอร์เกนคล็อปบอกว่า ผมไม่เห็นต้องกังวลนะกับฟลอเรนเวียสที่ย้ายไปลิเวอร์พูลครับ แน่นอนว่าค่าตัวของเขาอาจจะมหาศาลใช่ไหมครับอาจจะเยอะนะครับแต่ก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรขนาดนั้นนะครับ คือเวียสเนี่ยคล็อปบอกว่าในรอบ100 ปีจะมีนักเตะแบบนี้สักคนหนึ่งมานะครับ มันก็แสดงให้เห็นว่าเขาทำได้นะครับในการเล่นกับเลเวอร์คูเซ่นและการที่เขาไปอยู่กับลิเวอร์พูลที่มีสภาพแวดล้อมที่ดีนะครับรายล้อมรอบตัวเขาอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะปรับตัวได้นะครับหากใครกังวลผมบอกเลยว่าไม่ต้องกังวลครับไม่ต้องไปวิตกกับเวียสนะครับเจอร์เกนคล็อปบอกนะครับคือเจอร์คล็อปก็ยังมั่นใจนะครับว่าเวียสจะปรับตัวได้และทำผลงานได้ดีนะครับ สังเกตนะครับ ฝั่งเยอรมันเนี่ยพวกเขาเชื่อมั่นในเวียสมากครับคือพวกเขาเชื่อมั่นในคุณภาพเชิงลึกของเวียสนะครับ ว่าเดี๋ยวเวียสก็ปรับตัวได้ครับเดี๋ยวเวียสก็จะทำผลงานได้ดีนะครับ โดยเฉพาะสถิติมันก็บอกแล้วว่าเวียสไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นครับสถิติบางอย่างมันก็ บ่งบอกอยู่นะครับแต่ว่ามันยังไม่มาครับจังหวะถวายพานให้เพื่อนหลายจังหวัดแต่เพื่อนก็ยิงทิ้งยิงขว้างเองนะครับมันก็เป็น เขาเรียกอะไรครับ เป็นลักษณะเพื่อนมันพลาดเองนะครับก็จะโทษเวียสทั้งหมดก็คงไม่ได้ใช่ไหมครับผม อ่ะ ไปดูประเด็นอื่นๆดีกว่าครับที่น่าสนใจชิวๆวันนี้ครับThis is Anfield บอกนะครับว่าคุณโกเมสเนี่ยยังได้รับความสนใจจากเอซีมิลานนะครับเอซีมิลานเนี่ยยังไม่เลิกความสนใจจากโกเมสนะครับแล้วก็เดือนมกราคมเนี่ย พวกเขาอาจจะกลับมาถามอีกครั้งนะครับมาสอบถามความเป็นไปได้ในการย้ายตัวของโกเมสอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับถ้าเราไล่ดูเซนเตอร์นะครับ เลโอนี่เจ็บยาวไปแล้วนะครับส่วนอีบูนี่ก็ไม่ชัดเจนว่าจะหายทันแดงเดือดหรือเปล่านะครับก็จะเหลือแค่เวอร์จิลฟันไดนะครับ แล้วก็โกเมสนะครับที่ standby ตรงนี้นะครับโอ้โห น่าห่วงเหมือนกันนะเซนเตอร์ครับดูว่าเดือนมกราคมนี่ลิเวอร์พูลจะ ตัดสินใจไปคว้าเกฮีมาเลยหรือเปล่านะครับ แล้วก็มีข่าวว่านะครับ ลิเวอร์พูลเราเนี่ยสนใจอย่างจริงจังกับ อูเบมากาโน่นะครับใช่ไหมอูบี ลืมชื่อแล้วอ่านไม่ได้อ่านนานนะครับไม่ได้พูดนาน อูบาเมกาโน่ใช่อูบาเมกาโน่นะครับว่าลิเวอร์พูลสนใจอย่างจริงจังครับเพราะว่าเขาเคยเป็นเป้าหมายของลิเวอร์พูลตั้งแต่ปี 2011 นะครับตั้งแต่ตอนนั้นแต่ลิเวอร์พูลไปคว้าโกนาเต้นะครับส่วน อูบานะครับก็ตัดสินใจย้ายไปที่บาเยิร์นมิวนิกนะครับแต่ผลงานที่บาเยิร์นแม้จะเป็นตัวจริงนะครับก็มีลูกเหวอลูกอะไรบ้างนะครับแต่ตอนนี้นะครับ เจ้าตัวกำลังจะหมดสัญญาเหมือนโกนาเต้นะครับก็ไม่รู้ว่าเจ้าตัวเลือกจะตัดสินใจไปไหนนะครับข่าวก็ว่าลิเวอร์พูลก็สนใจอย่างจริงจังเหมือนกันนะครับสำหรับอูบานะครับอาจจะมาแทนโกนาเต้นะครับแล้วก็ไปดึง เกฮีมาร่วมด้วยนะตามข่าวก็ว่าอย่างนั้นนะครับส่วนจะจริงหรือไม่ก็รอดูกันนะครับอันนี้คือข่าวทั่วไปนะครับผม ประเด็นอื่นๆก็คงไม่มีอะไรมากแล้วนะครับสำหรับวันนี้เป็นวันหยุดนะครับวันนี้วันหยุดที่13ตุลาคมนะครับวันรำลึกการจากไปของนายหลวงร.9นะครับพระองค์ท่านได้จากไป วันที่13ตุลาคมนะครับปี59ใช่ไหมครับถ้าจำไม่ผิดนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าปีนั้นลูกสาวผมเกิดด้วยนะครับ ก็รำลึกถึงพระองค์ท่านนะครับที่บอกครับวันนี้เป็นวันหยุดนะครับตอนแรกก็ว่าจะชิวๆพอดีมีดนตรีมาแก้บนนะครับที่ศาลปู่นะครับ ไปเพื่อนไปบนบานแล้วก็ประสบความสำเร็จเขาก็เลยมาแก้บนนะครับอย่างเช่นลอยกระทงหรือปีใหม่นะครับเขาก็จ้าง หมอลำดังอะไรต่างๆมาแสดงนะครับเพื่อแก้บนกับธุรกิจนะครับ ก็ลองมาบนบานดูนะครับใครที่เชื่อด้านนี้นะครับ ก็ลองมานะครับที่วัดพระธาตุสุวรรณหงษ์ศรีสะเกษนะครับนะส่วนข่าววันนี้ก็คงประมาณนี้ครับเดี๋ยวขออนุญาตหยุดแค่นี้แล้วก็อัพคลิปนะครับกับวันเบาๆครับวันหยุดนะครับผมสวัสดีครับ